สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆ แต่ว่าตัวเราเองก็ยังไม่เคยลองกินนะคะ วันนี้เราได้ไข่ผำมาค่ะ เชื่อว่ามีหลายๆคนที่รู้จักเหมือนเคยได้ยินชื่อเหมือนเราแต่ยังไม่เคยกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราเคยอ่านมาว่าแบบไข่ผำบางที่ก็ไม่สะอาด มีพวกแบบสัตว์เล็กๆปนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็กลัวเนาะ แต่ทีเนี้ยเราไปเดินในแมคโครแล้วเราก็เจอที่เขาขายแล้วเขาก็เขียนเคลมประมาณว่าของเขาเนี่ยเลี้ยงในฟาร์มอย่างดีแล้วมันก็สะอาดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากจะลองเอามากินดูนะคะ ซึ่งมันเป็นเมนูที่แบบว่าเบสิกมากๆเลย ก็อาจจะทำให้เรากินได้ง่ายขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยลอง ก็มาลองไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ ก็วัตถุดิบของเราไม่มีอะไรเลยนอกจากไข่กับไข่ผำนะคะ แล้วก็อาจจะปรุงรสด้วยเกลือหรือว่าซอสต่างๆก็แล้วแต่เรานะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก็วิธีทำมันก็คือไข่เจียวธรรมดาเพื่อนๆที่ปกติเราจะทำเป็นแบบไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นไข่เจียวไข่ผำแทนนะคะ จริงๆอะไข่ผำเหมือนมันเอาไปทำได้หลายเมนูมากเลยนะ มีทั้งแบบทำเป็นคั่วไข่ผำกินกับแบบพวกหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เป็นแบบพวกน้ำพริกหรือคั่วในแกงกะทิก็มีนะ แต่ว่าพูดตรงๆว่ากลัวค่ะ ไม่เคยลองกินกลัวทำออกมาแล้วกินไม่ได้แล้วเสียดาย คือจริงๆอะหลายคนบอกว่ามันไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติอะไรเงี้ย แต่ตอนที่เราเปิดตัวกล่องของไข่ผำออกมาเนี่ยเราแอบรู้สึกว่ามันมีความเขียวๆเหมือนกลิ่นของผักนิดนึงนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นปกติของเขาหรือเปล่านะคะ เราก็เลยเลือกทำเมนูที่เซฟที่สุดก็คือไข่เจียวนะคะ เผื่อกินไม่ได้จะได้ไม่ต้องเสียดายมากนะ โอเค อันนี้ก็คือไข่ที่เราตอกวันนี้เราใช้3ฟองแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาตินิดหน่อยด้วย โชยุนะคะ ก็ทำเหมือนทำไข่เจียวทุกอย่างเลยนะคะ ก็ตีจนไข่ขาวไข่แดงเข้ากัน แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ตัวไข่ผำลงไปนะคะ ใส่ไข่ผำลงไปนะคะ แล้วก็ ตีต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเราก็เอาเขาไปทอดกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะแล้ว เท่าที่เราแบบมีไปศึกษามาบ้างนะคะ เพื่อนๆเขาบอกว่าผำเนี่ยเวลาเขาโดนเอาลงกระทะแล้วเนี่ยเขาจะคายน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทอดแบบไม่ได้เป็นไข่เจียวกรอบนะ เป็นไข่เจียวแบบนุ่มๆแล้วก็อาจจะกรอบนอกนุ่มในถ้าทำได้นะ ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันก็ทำไปพร้อมกันนั่นแหละ เราก็ตั้งกระทะเราก็ใช้ไฟกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วพอกระทะเริ่มร้อนๆเราก็เอาไข่ที่มีผำของเราลงไปเลย ด้วยปริมาณไข่ที่มันเยอะอะเนาะ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นไข่ที่แบบนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ แบบค่อยๆเจียวเขาใจเย็นๆ ตอนนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะ สุกแล้วก็แบบมีความขึ้นสีเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราพลิกกลับด้านเขานะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็ทอดจน ไข่เจียวไข่ผำของเราเนี่ยสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเขาไปใส่จานเพื่อจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของไข่เจียวไข่ผำของเราในวันนี้ โดยส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่มีรสชาติ รสชาติเนี่ยมันจะเหมือนกับรสชาติที่เราปรุง เราปรุงยังไงก็จะได้แบบนั้นนะคะ ในไข่เจียวของเราก็จะมีความเค็มๆนัวๆนิดนึงจากหอมจากไข่แล้วก็ตัวซอสที่เราหยดลงไปนะคะ ตัวไข่ผำก็จะมันๆอารมณ์เหมือนไข่กุ้งแต่ไม่ได้กรอบหรือว่าไม่ได้มีความกรุบเท่ากับไข่กุ้งนะคะ มันจะทำให้ไข่เจียวของเราเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะ แบบนุ่มๆฟูๆเหมือนเรากินฟองน้ำเพื่อนๆแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ถูกจริตกับเขาก็คือกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความเหม็นเขียวอ่ะ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะคะเผื่อใครไม่เคยลองกินแล้วแบบไม่ชอบอะไรเขียวๆเนี่ยเราคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะ มันมีความเขียวแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเฉพาะตัวมากๆเลยจนเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบไข่ผำก็ยังถือว่าโชคดีที่เอามาทำเป็นไข่เจียวเป็นเมนูที่กินง่ายเราสามารถกินเข้าไปได้แต่ถามว่าอยากทำกินซ้ำไหมก็คือก็ไม่นะเพราะว่าเราไม่ถูกจริตกับเขาจริงๆนะเขามีความเขียวมีความกลิ่นที่แปลกมากแต่รสชาติไม่มีแต่เวลาที่เรากินเข้าไปเราก็จะยังได้กลิ่นมันก็จะทำให้ความรู้สึกอร่อยของเราเนี่ยลดน้อยลงนะคะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอลองเอาไปทำกันดูว่ามันจะเหมือนกับที่เราพูดไหมนะคะก็แต่จริงๆไข่ผำเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าเรากินไม่เท่าไหร่เนี่ยก็เท่ากับเรากินผักเป็นจานๆได้เลยนะก็ ถ้าพูดถึงความมีประโยชน์ก็อาจจะคุ้มค่าที่เราจะลองนะคะแต่ส่วนตัวขอกลับไปกินผักดีกว่านะก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปซึ่งเราลงคลิปวันเว้นวันค่ะก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ